กราบสวัสดีชาวสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้ามีใจก็กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีด้วยจ้า เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรฮานอยบวก3นอยให้นะคะ ก็คือตัวอย่างให้เอา2ตัวบนนี้นะคะ คูณด้วย 6 แล้วกดเปอร์เซ็นต์นะคะ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอามาใส่ช่องนี้นะคะ เลขจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ให้เราเอา 62 นะคะ 62 คูณ 6 แล้วกดเปอร์เซ็นต์จะได้ 3.27 นะคะ ให้เราเอา2ตัวนี้นะคะ เริ่มแรกก็อาจจะผิดไม่เป็นไรนะคะ ก็คือให้เราเอา 3 แล้วก็ 2 นะคะ อาจ 3 กับ 7 นะคะ ถ้าไหนผิดให้เราการะบาด ถ้าไหนถูกเราทำแต้มไว้นะคะ ต่อมาเลยนะคะ เราขอเปลี่ยนสีดีกว่า มันจะได้ดู โอเค 4 2 คูณ 6% เท่ากับ 252 นะคะ 2 5 นะคะ เราเอาแค่2ตัวนี้ เลขเข้าให้เราเอาทำแบบนี้ระบายเอาไว้ว่าเลขไหนมันเข้าเราจะได้รู้นะคะ เห็นไหมเข้านะคะ ตัวนี้เข้า ต่อมาให้เอา 5 9 คูณ 6 แล้วกดเปอร์เซ็นต์ จะได้ 3 5 4 เราเอาแค่ 3 5 นะคะ 3 5 นะคะ อันไหนเข้าทำเหมือนเดิมคือระบายไว้นะคะ เข้าตัวไหนเนี่ย 3 เข้าตัวนี้นะคือเลข 3 เราก็ระบายไว้นะตามนี้เลยนะคะ ต่อมาเอา 29 29 คูณ 6 กดเปอร์เซ็นต์ จะได้ 1 กับ 7 นะคะ 1 กับ 7 1 7 นะ เราก็เอามาระบายไว้เหมือนเดิม เข้าเต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียว เห็นไหม เดินดีมากๆเลยนะคะทุกคน เดินดีมากๆ เราก็ลองหลายสูตรนะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนที่แอดบีลงไว้ให้นะ เอาดัดแปลงสักนิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะ แล้วแต่สมาชิกเลย แต่ละเราก็บอกสูตรไว้ให้นะ สูตรพวกนี้แอดบีคิดเองนะ คิดเอง กดเองนะ แล้วก็เอา 71 71 คูณ 6% ได้ 246 เราเอาแค่ 24 71 คูณ 6% ได้ 2 แล้วก็ 4 ตัวนี้ผิดไปนะ แล้วก็ต่อมาเอา 15 คูณ 6% เท่ากับ 09 นะคะ 09 0 แล้วก็ 9 นะคะ เห็นไหมเข้านะ ก็ถือว่าเข้าดีมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้เราแค่ทำสถิติแบบสั้นๆนะ สั้นๆไว้ ทำสั้นๆเอาไว้ให้ดูนะ เพราะว่าเราจะดึงออกมาทำให้ดูไม่กี่ สถิติไม่กี่เท่าไหร่นะ 5 แค่ 1 2 3 4 5 6 7 นะ 7 ผิด 2 นะคะ เข้า 4 ผิด 2 เข้า 4 เดี๋ยวรอบหน้านะ รอบหน้าเดี๋ยวจะหาสูตรอื่นๆมาให้นะ ก็อาจจะเป็นจีนหรือฮังก็ได้นะ เดี๋ยวเราแอดบีจะลองคำนวณหาสูตรก่อนนะ ค่อยๆแจกไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆแจกไปเรื่อยแล้วก็ให้ทุกคนเอาไปดัดแปลงก็ได้นะ ถ้า2ตัวบนไม่เข้า ให้เอา2ตัวล่างมาทำแทนนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าเราเอา2ตัวล่างมาคิดล่ะ อย่างนี้นะ 42 คูณ 6% มันจะได้ 25 เห็นไหม ก็เข้านะ 6 คูณ ได้ 03 นะ แล้วก็ 66 คูณ 6% ได้ 39 เข้านะ 2ตัวล่างก็เข้านะเนี่ย ถ้าเราลองเอามาดัดแปลงดูนะ 2ตัวบนไม่เข้า ให้เราเอามาใช้2ตัวล่างนี้แทน สลับกันไป แต่ว่าให้ใช้สูตรนี้นะคะ ลองดูนะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามไว้เลยนะจ๊ะ ก็ขอลาก่อนนะเช้านี้เฮงๆรวยๆนะคะ ลองเอาไปทำใช้เย็นนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ